ตามจีบ หนึ่ง ปี ได้แต่งเศรษฐีเพราะบทมาลา สินสอดพราวฟ้า ทำยังไงฝ่าด่านคุณนายแม่ หลังถูกขุดประวัติตามสืบว่าที่สะใภ้สืบสกุล โปรโมเตอร์มวยและเจ้าของค่ายมวยเพชรยินดี อย่างเสี่ยโบ๊ทเพชรยินดี ขอควงว่าที่ภรรยาคนสวย พราวฟ้าการัญชิดา มาเปิดเผยเส้นทางความรักกว่า สาม ปี ที่ล่าสุดคุกเข่าขอว่าที่ภรรยาแต่งงาน นอกจากนี้ย้อนเล่าเหตุการณ์เจอคุณแม่สามีกีดกัน ห่วงลูกชายหนักมาก ตามสืบประวัติว่าที่ลูกสะใภ้ และขอมาสารภาพครั้งแรก เสี่ยโบ๊ทเคยเลี้ยงเด็ก หมดเงินเกือบล้าน ถามเรื่องสินสอด เสี่ยโบ๊ทได้ตอบว่า ก็ประมาณหนึ่งครับ คงจะไม่ได้เยอะแยะมากมาย แบบหนึ่งร้อยล้าน หนึ่งพันล้านนะครับ ก็ประมาณหนึ่ง ผมคิดว่าเป็นการเริ่มต้นชีวิตคู่แล้วกัน พราวฟ้าเผยว่าแหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายเป็นแหวนมั่น ได้มาตั้งแต่ไปถ่ายพรีเวดดิ้งก็เลยเอามาใส่ก่อน เขาเมาส์กันว่างานมั่นโบ๊ทไม่มีหน้าที่ทำอะไรเลย มีหน้าที่จ่ายเงินอย่างเดียว นอกนั้นว่าที่คุณภรรยา list หมดเลย เสี่ยโบ๊ทบอกว่าทั้งงานมั่นงานแต่งครับ ผมไม่ได้ออกไอเดียอะไรเลยครับ นั่งดูอย่างเดียว แล้วเขาจะถามว่าชอบไหมหรือไม่ชอบ เสี่ยโบ๊ทได้ตอบว่า ผมพูดว่าแล้วแต่หนูแล้วกัน ถามว่าเพราะอะไร ผมว่ามันจะเป็นประเด็นให้สุ่มเสี่ยงกับการทะเลาะ ผมก็เลยแบ่งหน้าที่ไปเลย ชอบอะไร อยากได้อะไรจัดไปเลย ผมโอนอย่างเดียวครับ แม้กระทั่งชื่อทีมงาน ชื่อว่าพราวฟ้า ไม่เกี่ยวอะไรกับโบ๊ทเลย คบกันสามปี เส้นทางความรักเป็นยังไง เจอกันได้ยังไง ได้ยินมาว่าเสี่ยโบ๊ทดูละครแล้วก็ปิ๊งผู้หญิงคนนี้ แล้วตามจีบจริงไหม เสี่ยโบ๊ทได้ตอบว่า จริงครับ จากละครเรื่องกงกรรม ชีวิตนี้ผมไม่เคยดูละครเลยครับ พอดีเพื่อนมันแนะนำ บอกว่าละครนี้ดีมาก มันคล้ายๆกับชีวิตบ้านเราคือคนจีน เขาบอกให้ลองดู ละครจบไปนานแล้วด้วย มาเปิดดูย้อนหลัง ก็ดูไปเรื่อยๆ จนมาถึงฉากหนึ่งที่มาลาไปเก็บเหรียญกับอาสี่ แล้วเกี่ยวนิ้วมืออาสี่ ผมก็ชี้ทีวีเลย พูดภาษาตัวเองนะครับ อีนี่มันต้องโดนจริงๆ แล้วผมก็หยิบโทรศัพท์ที่วางอยู่ข้างตัว เปิด Google เลยครับ มาลากงกรรมคือใคร ก็ขึ้นมาเป็นหน้าพราวฟ้าแล้วก็มี ไอ จี ผมก็กดเข้าไปเลย แล้วไดเรกไปเลยว่าสวัสดีครับ แต่คบกันสักพัก คู่นี้ก็เป็นปัญหาหนักเหมือนกัน คุณแม่ของคุณโบ๊ท เวลาใครเข้ามาในชีวิตเขาจะห่วงมากๆเลย เสี่ยโบ๊ทเล่าว่า คุณแม่ผมเป็นคนที่รักลูกมาก แล้วเป็นห่วงเป็นใย แล้วด้วยความที่ผมเองไม่เคยพาผู้หญิงคนไหนเข้าบ้านเลย เพราะผมคิดกับตัวเองว่า ถ้าคนที่พาไปคือต้องใช่จริงๆ อยู่ดีๆผมก็บอกเขาก่อนที่จะเจอกับพราว ตอนนั้นผมไปเที่ยวยุโรป แล้วบอกแม่ว่าจะจีบน้องพราวนะ แม่ดูแล้วทำหน้าตึงๆ เราก็เอ๊ะ ยังไง เขาก็ถามทำอาชีพอะไร ผมบอกเป็นนักแสดง น้องเขาน่ารักดี ก็เฉยๆไม่พูดอะไรกัน จนสุดท้ายผมพาเขาไปกินข้าว หลังจากกลับจากยุโรป ก็ยังเฉยๆอยู่ พอดีพราวเขาเข้าหาผู้ใหญ่เก่ง เขาก็ซื้อของขวัญไปให้ทั้งคุณพ่อและคุณแม่ แต่ก็ยังไม่โอเคนะครับ ยังไม่ผ่านด่าน ฝ่าด่านคุณนายแม่ได้ยังไง เสี่ยโบ๊ทได้ตอบว่า พาเขาไปเจอบ่อยๆ ได้เรียนรู้กับพราวเรื่อยๆ เขาก็เริ่มเอ็นดู แล้วอีกอย่างคุณแม่ของน้องพราวเข้ามาในชีวิตของเขาด้วย เขากลายเป็นได้ลูกสาวสองคน เพราะคุณแม่ผมอายุ เจ็ดสิบห้า แล้ว แม่พราว ห้าสิบสอง เอง ตอนนี้สนิทกับแม่พราวมาก ทุกวันนี้ไปไหนด้วยกันสองคน จริงไหมเห็นว่าเลี้ยงเด็กหมดเงินเป็นล้าน เสี่ยโบ๊ทตอบว่า คือเมื่อก่อนเป็นเรื่องธรรมดาของผมที่จะคบกับใคร เรามีมากกว่าเขา เราก็ support เขา แต่ผมจะให้สัจจะกับทุกคน ไม่ใช่ว่าคบผมพอได้กันแล้วทิ้งกันเลย อยู่กันกี่เดือน หก เดือนใช่ไหม วางกันเลย แต่ถ้า หก เดือนนี้ผ่านโปรได้ไปต่อ แต่ถ้าไม่ผ่านโปร สมมุติผมเลิกก่อนตอน สาม เดือน อีก สาม เดือนที่เหลือผมจ่ายให้เต็มจำนวน ไม่เสียเวลาทั้งคู่ เกิดวันไหนเรารู้สึกไม่โอเคไม่ชอบแล้วเบื่อแล้ว